สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง คำพูดนะครับของคนโบราณ ที่เขาพูดว่า ต้นไม้ใหญ่ หงำนา คนไม่พัฒนา หงำบ้านหงำเมือง นะครับเป็นคำพูดของ คนโบราณครับที่เคยพูดมาแต่เก่าแต่ก่อน นะครับวันนี้ผมก็เลยจะมา ขยายความ นะครับขยายความคำว่า ต้นไม้ใหญ่หงำนา นะครับซึ่งเป็นคำพูดที่ เปรียบเทียบนะครับแต่มันก็มีมูลความจริง นะครับ คือ คำพูดของคนโบราณนะครับ มันก็น่าเชื่อถือนะครับ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แหละนะครับบางอย่างนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์บางอย่างก็ อาจจะห้าสิบห้าสิบบ้าง นะครับอันนี้ก็คือต้นไม้นะครับที่ใหญ่มาก ถ้าโอบกอดอยู่ที่ประมาณ น่าจะประมาณสองคน นะครับถ้าเป็นคนโตนะครับประมาณสักสองคน ว่ามันกว้างมาก ถ้าผ่าศูนย์กลางก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบเซนนะครับ สังเกตนะครับนี่ให้ดูใกล้ๆ พอดีทางเจ้าของที่นะครับเขาจะตัดออก ก็เลยจะมารีวิว ก่อนที่มันจะ แปรสภาพ นะครับต้นใหญ่มาก กี่โคนของมัน ก็คงจะมีมานานแล้วแหละครับไม้ต้นนี้ ไม้ต้นนี้มีชื่อว่าต้นกระบาก กระบากดอกสีม่วงนะครับแต่ภาษาหนังสือ อาจจะเรียกไปอีกอย่างหนึ่ง อันนี้เรียกแบบภาษาชาวบ้านชาวบ้านนะครับที่ มีการเรียกมาแต่เก่าแต่ก่อน สมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายายครับพาเรียก นะครับก็เรียกตามนะครับต้นกระบาก ดอกสีชมพู บางคนอาจจะเรียกว่าต้นสะเหลา แต่ว่าต้นสะเหลามันอีกอย่างหนึ่งนะครับในภาษาบ้านผมนะครับ ต้นกระบากอีกอย่างหนึ่ง แต่บางคนอาจจะเรียกต้นต้นสะเหลาก็ได้ ต้นสะเหลาก็เหมือนกับต้นลิงงอนะครับ คือต้นมันมีความสูงมากนะครับ ลิงมันปีนขึ้นไปแล้วมันไม่มีที่เกาะที่พัก เขาเลยเรียกมันว่าต้นลิงงอ ลิงยังไม่ค่อยปีนครับแต่เจอต้นไม้ ลักษณะนั้น นะครับเดี๋ยวมาเข้าเรื่องสักนิดหนึ่ง คำว่าต้นไม้ใหญ่งำนาก็คือ ต้นไม้ใหญ่ ถ้าอยู่ตรงหัวไร่ปลายนาหรือว่าอยู่ ในที่ดินที่เราทำกิน สิ่งรอบข้างนะครับมันก็จะ ไม่ค่อยเจริญเติบโต นะครับก็จะถูกดูดซึมนะครับจาก รากไม้ที่มีความใหญ่ นะครับทำให้ไม้เล็กๆโดยเฉพาะการทำการเกษตรนะครับปลูกมันปลูกอ้อยปลูก ข้าวหรือว่าปลูกพืช ต่างๆนานา ก็จะไม่ได้ผลผลิต เพราะว่ารากของมันจะไปดูดซึมอาหาร ทำให้การปลูกพืชเศรษฐกิจของเรานะครับ ไม่ได้ผลเต็มที่ นะครับเดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดให้ฟัง สังเกตดูได้นะครับบริเวณโคนต้นไม้ ก็คือมันจะทำให้พืชผลทางการเกษตร นะครับได้รับความเสียหาย อันนี้คือการปลูกมันสำปะหลังไปแล้วนะครับนี่ รัศมีของเงาร่มของมันนะครับ หรือว่าเงาของมัน ครอบคลุมไปถึงไหนพวก พืชผลทางการเกษตรก็จะเสียไปถึงนั่น ถ้าอยู่ห่างๆมันก็ดีครับนู่น ถ้าอยู่พ้นรัศมีของมัน มันก็จะดีมากๆ นี่แหละครับคือข้อเสียที่โบราณว่าไว้ ต้นไม้ใหญ่หงำนา นี่ก็มีต้นใหญ่ๆครับนี่ นี่ก็โอบประมาณสองคน นะครับโอบประมาณสองคน เยอะแยะเลยครับนี่ เดี๋ยวจะมาถ่ายมุมนี้ให้ดูว่าเห็นหลายๆต้น นะครับนี่สังเกต ถ่ายดูบริเวณนี้มีแต่ต้นต้นใหญ่ๆ ต่อไปจะพูดถึง ข้อดีของมันนะครับข้อดีของต้นไม้ใหญ่ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย นะครับข้อเสียผมก็สรุปไปแล้ว ต่อไปจะพูดเรื่องข้อดีนะครับของ ต้นไม้ใหญ่ นะครับก็คือมันช่วยซับความร้อน หรือว่าลดโลกร้อนนะครับ ช่วยทำให้แผ่นดินมีการ ยึดตัว นะครับคือทำให้ มีความชุ่มฉ่ำมีความสมดุลนะครับของพื้นดิน แถมยังให้ร่มเงา กรณีที่มันอยู่นอกเหนือจาก หัวไร่ปลายนา นะครับต้นไม้ใหญ่ก็จะมีประโยชน์อย่างมาก ให้ร่มเงา นะครับให้ ความอุดมสมบูรณ์นะครับของ ผืนป่า ข้อดีคือลดโลกร้อนนี่แหละครับ เพราะว่าทุกวันนี้หาไม้ใหญ่ๆที่จะดูนะหาดูยากครับ ไม่ค่อยจะเห็นกัน ส่วนใหญ่จะมีแต่ต้นเล็กๆ ต้นนี้ก็ถือว่าใหญ่มากครับนี่ มีแต่ต้นใหญ่ๆเลยครับอยู่ตรงนี้ นู่นครับอยู่ทั่วๆ ฝั่งทางนี้ก็จะมี นะครับข้อดีของ ต้นไม้ก็อย่างที่พูดไปนะครับ ช่วยลดโลกร้อน ช่วย ความสมดุลนะครับของป่า ตรงไหนมีป่าตรงนั้นก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ นะครับอาจจะมีพวกเห็ดพวกอะไรงอก ขึ้นมานะครับเกิดขึ้นมา ได้หาอยู่หากิน นะครับเป็นที่พำนักพักพิงของพวกสัตว์ป่า หลายสิ่งหลายอย่างนะครับต้นไม้ก็มีประโยชน์มากมายหลายอย่าง ถ้ามันเกิดอยู่ตาม ป่าเขาหรือว่าเกิดอยู่ตาม ที่ที่ไม่ใช่ ที่ทำกินนะครับของชาวบ้านนะครับก็จะเกิดประโยชน์ครับโลกอย่างมากครับต้นไม้ จนเขามีการรณรงค์ครับให้มีการปลูกป่า ก็เพื่อช่วยลดโลกร้อนนี่นะครับ มีป่าที่อุดมสมบูรณ์ โลกของเราก็จะเย็น แต่ถ้าหากไม่ค่อยมีต้นไม้ นะครับโลกก็จะร้อน เพราะว่าทุกวันนี้คนตัดไม้ทำลายป่าเยอะนะครับ ป่าที่จะหลงเหลือให้เห็นจริงๆมันก็มีน้อยมาก ต่อไปนะครับเป็นคำพูดที่ว่า คนไม่พัฒนางามบ้านงามเมือง นะครับคำว่างามก็เป็นภาษาแบบอีสานอีสานนะครับ ทำไมถึงว่าคนไม่พัฒนางามบ้านงามเมือง หรือว่าบุคคลทั่วไปนะครับหากไม่มีการพัฒนาตัวเอง ไม่มีการช่วยเหลือสังคม นะครับหรือว่าเป็นคนที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว ไม่คำนึงถึง ผลประโยชน์นะครับโดยโดยเฉพาะ ประเทศชาติบ้านเมืองหรือว่างานสังคมทั่วไป นะครับคนพวกนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่ ถ่วงความเจริญความเจริญนะครับ เป็นคนที่ถ่วงความเจริญ เขาถึงว่าโบราณถึงว่า คนไม่พัฒนางามบ้านงามเมือง นะครับแทนที่มีอะไรจะช่วยกัน ทำมาหากินนะครับ ทำไงครอบครัวเราจะอยู่ดีมีสุข หรือว่าสังคมเราจะอยู่ดีมีสุข นะครับสิ่งไหนที่เราพอช่วยได้นะครับก็ช่วยตามกำลังของเรา เป็นคำเปรียบเทียบคำเปรียบเปรย นะครับของคำพูดคนโบราณโบราณ นะครับคลิปนี้ก็ทำเพื่อ ความบันเทิงเท่านั้นนะครับพี่น้องก็อย่าไปซีเรียส ก็อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับก็ ไม่ได้ยึดติดตรงนั้นนะครับก็ทำเพื่อความบันเทิง ก็มารีวิวนะครับคำพูดเกี่ยวกับ ต้นไม้ใหญ่งามนา คนไม่พัฒนางามบ้านงามเมือง นะครับตามที่ได้บรรยายให้ พี่น้องได้ฟัง นะครับก็มารีวิวให้ด้วยชมกันนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม